เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ นะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับ เป็นประธานในพิธีอำนวยพรผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี ปีนี้ปีหกเจ็ด มีท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ นะเลขานุการเอกอัคร เลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย ผู้ว่าสมุทรปราการผอ.สนามบินสุวรรณภูมิ ร่วมเป็นขวัญกำลังใจนะอำนวยพรแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ด้วย คือคนไทยเราเนี่ย เดินทางไปร่วมประกอบพิธีที่โน่น
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดพัน คนนะครับปีนี้เนี่ย พี่น้องมุสลิมทั่วโลกกว่าสามล้านไปซาอุ ในจำนวนนั้นเป็นคนไทยประมาณ เจ็ดพัน คนครับ
ค่ะ
นะก็เป็นโอกาสที่ พี่น้องที่ไปเนี่ยจะได้ ไปทำศาสนกิจสำคัญไปเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็รู้จักพี่น้องมุสลิมที่ไปประกอบพิธีด้วย
ค่ะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยเปิดเผยว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์ เหมือนกับเราเป็นตัวแทนจากรัฐจากประเทศไทย ไม่ว่าจะไปไม่ว่าจะเป็นการประพฤติตนหรือการไปอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก ก็ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นคนไทย แล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมความดีงามโดดเด่นท่านเปรียบเสมือนเป็นทูตสันติภาพของไทยนะ
อืม
ขอให้ท่านภูมิใจและขอให้ท่านตระหนักถึงตรงนี้ จงภูมิใจว่าท่านก็คือตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ
นี่คือคำกล่าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็เปิดเผยว่าครั้งนี้รัฐบาลซาอุให้การต้อนรับดูแลพี่น้องมุสลิมเป็นอย่างดีครับ กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองผู้ว่าสมุทรปราการรวมถึงสายการบินซาอุดิ อาระเบียนแอร์ไลน์นะ ธนาคารแห่งประเทศไทย ให้การสนับสนุนช่วยเหลือภารกิจนี้ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ในแฟนเพจของสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการเผยแพร่ภาพด้วย มีภาพท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านอรุณบุญชม กล่าวอำนวยพร นะ ในพิธีส่งและอำนวยพรให้กับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เมื่อวานนี้ครับ สายการบินซาอุดีแอร์ไลน์ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีพิธีกรรายการข่าวของท็อปนิวเราซึ่ง เป็นมุสลิมนะครับคุณต๊อบคุณต๊อบเมื่อวานนี้
อืม
คุณต๊อบเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปส่ง พี่น้องคนไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วย
ค่ะ
นี่นี่คุณต๊อบท่านผู้ชมคงจำได้
ค่ะ
นะรายการกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะ
ค่ะ
นี่คุณต๊อบนี่ก็จะเป็นคนที่ร่วมในพิธีต่างๆของ ศาสนาอิสลามเนี่ยโดยประจำสม่ำเสมอมาก
ค่ะ นี่
และนี่คือภาพมุมสูงไงไหม
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
โอ้
นี่คือเมื่อวานนะคะ
บรรยากาศอบอุ่นมาก เมื่อวานฮะที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดินทางไปไปที่โน่นก็ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็มีทีมแพทย์กระทรวงสาธารณสุขปักหลักอยู่ที่โน่น
อืม ค่ะ
นะมีทางมหาดไทย
อืม
ปักหลักอยู่ที่โน่นด้วย
ค่ะ
คอยอำนวยความสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ชื่นใจสำหรับพี่น้องชาวมุสลิม
ค่ะ
คือเป็นความเป็นความมุ่งหมายของทุกคนเลยก็ว่าได้ที่จะมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตไปนะ